สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Bonus Health รายการสำหรับคนรักสุขภาพ เราจะพบกันทุกวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ 15 นาฬิกา 10 นาทีถึง 16 นาฬิกา ทางช่องเมโทรทีวี โทรทัศน์มหานคร โทรทัศน์ของคนกรุงเทพ และทุกครั้งที่เราพบกัน พิมพ์ก็จะมีเรื่องราวดีๆ และบริการดีๆ จากสำนักการแพทย์ และสำนักอนามัย ในสังกัดกรุงเทพมหานครมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้เราคงยังอยู่กันที่โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์แต่วันนี้พิมพ์จะมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชม เราไปชมตัวอย่างรายการของวันนี้กันก่อนนะคะ
เราสามารถดูแลประชาชนได้อย่างดีนะครับ
ค่ะ
เรามีจิตใจมุ่งมั่น
ค่ะ
นะครับ มีทั้งคุณธรรมทั้งคุณภาพนะครับที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยให้ได้ดีนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้ที่ผมนำไปใช้เพิ่มเติมก็คือคนไข้อุบัติเหตุ
อื
อุบัติเหตุจราจรหรืออุบัติเหตุอะไรก็ตามที่กระดูกต้นขากระดูกท่อนขาล่างหัก
ม ค่ะ
พอผ่าตัดเสร็จคนไข้มีอาการปวดไม่อยากขยับข้อเข่าติดตามมา
อืม ค่ะ อืม อ๋อจะเป็นปัญหาเดียวกันเลย
เครื่องนี้ก็สามารถ apply ไปใช้ได้เหมือนกันใช่ครับ
อืม
ของอิสลามนี่ก็จะถือว่าการล้างเนื้อสัตว์ก็ต้องล้างขั้นตอนโดยการผ่านน้ำไหลนะคะ
ก็ต้อง
โดยใช้
อ๋อ
พวกตะแกรงหรือว่าพวกนี้ผ่านน้ำไหลเพื่อให้
ค่ะ
น้ำเลือดตามความเชื่อของศาสนาอิสลามนะคะน้ำเลือดไหลผ่านตะแกรงไม่ให้มีน้ำ
ค่ะ คือ
แล้วหลังจากเบรกกลับมา พิมพ์จะพาคุณผู้ชมไปเต็มอิ่มกับเรื่องราวมากมาย ที่ทางรายการขนมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ค่ะ